มาค่ะ วันนี้เราได้อะไรคะฟักทอง
ฟักทอง
ลุงเอเอามาฝากนะคะ ว่าจะทำกินนานแล้วแต่ไม่ได้ทำลูกใหญ่มากเลย วันนี้เราจะเอามาผ่าแล้วก็เอาไปนึ่งกินนะคะ มาดูซิว่ามันยังกินได้ไหมแม่มันหนาวหรือบ่มน อืม
โหเหลือง
นี่เหลืองเป็นตะมันอยู่เด้อจ้าเป็นตะแซ่บแท้ ล้างก้อน
อยากทำด้วย
เด้อ อืมเป็นไงล่ะสีสีสีสวยมาก
เหลืองออกส้ม
ออกส้ม อันนี้ก่อนเดี๋ยวควานเม็ดออก เอาไปทำสังขยาก็ได้เดี๋ยวนี้
อยากลองทำสังขยา
ใส่ไข่ใส่ ใส่ถ้วยนึ่งเอาเพราะว่าฟักทองมันลูกโตลูกใหญ่มาก เป็นตะมันเด้ วันนี้ว่าจะนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำสังขยา น้องน้ำมนต์คนกินอะไรก็แซ่บอยากกินสังขยา ไข่เรามีแล้วกะทิเราก็มีแล้วน้ำตาลเราก็มีแล้ว นี่ค่ะ รีวิว ฟักทองจากเมือง ร้อยเอ็ด ลุงเอเอามาฝากแล้วเราจะนึ่งกินนะคะ สีสวยมากนี่เพิ่งแค่ครึ่งลูกนะคะ ได้เยอะมากๆเลย นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกินกันก่อนนะคะ สุกแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ